ให้ความรักพิทักษ์อนามัยผู้สูงวัยอายุยืน สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการสูงวัยห่างไกลโควิด วิทยุออนไลน์โดยกลุ่มวัยสูงอายุ ศูนย์อนามัยที่ สิบสอง ยะลา กับดิฉันเพ็ญพิชาแสนสุข พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ จะนำข้อมูลสาระสุขภาพ เพื่อการดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุมาฝากกันค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วค่ะ ที่เล่าให้ฟังถึงการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุกลุ่มพึ่งพิง ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันนี้ค่ะ มาสู่ตอนที่ห้าแล้วเราจะมารู้จักการสร้างภูมิคุ้มกันด้วย สามอ สองส หนึ่งฟ ค่ะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ผู้สูงอายุค่ะถือเป็นกลุ่มที่มีภูมิต้านทานน้อยกว่ากลุ่มอื่น ดังนั้นผู้สูงอายุทุกคนจำเป็นต้องเอาใจใส่ดูแลสุขภาพตนเองให้มากขึ้น รวมถึงลูกหลานก็ต้องเอาใจใส่ในการดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน ซึ่งการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดี เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายนั้น สามารถทำได้ค่ะ ด้วยหลัก สามอ สองส หนึ่งฟ อ แรกค่ะ อ อาหาร ผู้สูงอายุควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ลดอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล เพิ่มโปรตีนจากปลา เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน เช่น ไข่ ถั่ว ธัญพืช ผักและผลไม้รสไม่หวาน จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหาร วิตามินเกลือแร่ สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ที่สำคัญควรกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ หรืออุ่นให้ร้อนก่อนกิน ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วต่อวัน อที่สองค่ะ อออกกำลังกาย ผู้สูงอายุค่ะ ควรออกกำลังกายในบริเวณบ้าน เพื่อลดความเสี่ยงจากการสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งสามารถทำได้โดยเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อในระดับปานกลาง อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันค่ะ หรือสะสมวันละ สิบ นาที เช่น เดิน รำมวยจีน แกว่งแขน หรือยืดกล้ามเนื้อ อที่สามค่ะ ออารมณ์ ดูแลสภาพจิตใจของตนเอง ไม่ให้เครียดเกินไปค่ะ หากิจกรรมงานอดิเรกที่ชอบ เพื่อความเพลิดเพลิน รับฟังข่าวสาร สถานการณ์ของโรคพอประมาณค่ะ ทำจิตใจให้สงบผ่อนคลาย ด้วยการสวดมนต์ ทำสมาธิ การละหมาด และการนอนหลับให้เพียงพอ จบไปแล้วนะคะ สำหรับ สามอ และมาเริ่มกับสอเลยค่ะ สอแรกค่ะ ไม่สูบบุหรี่ค่ะ สอที่สอง ไม่ดื่มสุรานะคะ สุดท้ายค่ะ คือหนึ่งฟอ ก็คือฟัน ควรดูแลรักษาความสะอาดสุขภาพช่องปากและฟันอย่างสม่ำเสมอ หลัก สามอ สองส หนึ่งฟ เป็นวิธีการในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ และคนทุกวัย ผู้สูงอายุควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยหลัก สามอ สองส หนึ่งฟ ร่วมกับการปฏิบัติตัวตามคำแนะนำและมาตรการการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด จะช่วยป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ค่ะ ที่มานะคะ จากกรมอนามัย ศูนย์อนามัยที่สิบสองยะลากรมอนามัย ส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี และเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ